ก็จบกันไปสำหรับซีซั่น3นะครับ บ้านบล็อกเชนก็คว้าเงินรางวัลมา 400 ดอลลาร์ หรือว่าได้ที่ 4 นั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า 400 ดอลลาร์ผมเอาไปทำอะไรบ้าง 25% เลยนะครับ ผมเอามาซื้อของในตลาดเลย มันจะได้ผล 4 ข้อครับ 1. ตลาดของเกมนะครับ มีการหมุนเวียนเงิน 2. เรารักเกมเราสนับสนุนเกมนะครับ เพื่อให้เกมมันอยู่รอดต่อไป แล้วก็ 3 นะครับไต่ rank เว็บ เพื่อให้ได้ของรางวัลที่ดีขึ้น แล้วก็ 4 นะครับ ใช้ในการอัพตัวละครของตัว Legend หรือตัว Epic ที่เรามีนะครับผมก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนเงินรางวัลอีกที่เหลือนะครับ เราก็สามารถจะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้ หรือว่าจะซื้อสะสม Legend เพิ่มก็ได้ แต่โดยส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะเอาออกมาจากเกมนะครับ เพื่อที่ไปต่อยอดกับเกมเกมอื่นก็ได้นะครับ เมื่อกี้ 25% แล้วใช่ไหม แล้วก็อีก 30% นะครับ ผมจะเก็บไว้เพื่อซื้อ DP นะครับ DP ที่นี้คือตัวที่เราจะต้องใช้ในการลงแข่งยิ่งเรามีเยอะนะครับ โอกาสที่เราจะไต่แรงได้สูงก็ค่อนข้างมีเยอะ ไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปซีซั่นของซีซั่นที่ 4 แล้วกันว่าเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งนะครับ เพื่อที่จะรับเงินรางวัลแล้วกันเนาะ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอทำคลิปแยกไปนะครับผม เอาละทีนี้เมื่อเรากวาด Matic จนหมดแล้วนะครับ ก็คือประมาณ 100 ดอลลาร์เนาะเราไปดูกันดีกว่าว่า 100 ดอลลาร์ที่เรากวาด ตัว common ทั้งหมดนะครับ จะได้มากี่คะแนนในแต้มเว็บนะครับโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด1,400,000ถูกไหมเพิ่มมาเป็น1.6 ล้านแต่จริงๆผมยังไม่กดอัปเกรดนะ มันยังมีอีก 200,000นะครับ น่าจะตกที่ประมาณ1.8 ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะได้ประมาณ1.8 ล้านเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูไปเปิดซองเลยอ่ะตัวละครที่ผมซื้อทั้งหมดนะครับ ก็เป็นทั้งหมด 142 หน้านะ ผมก็คูณไปหน้าละ 10 นะครับ 10 ตัว 1,142 หน้าคูณ 10 ตัวนะครับ ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่ผมกวาด NFT มาหรือตัว agent นะครับ 1,420 ตัวเลย เพื่อเป็นการสนับสนุนเกม แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับ มีตัวละครก็สามารถขายได้ อันนี้นะ ผมพูดตรงๆเลย ถ้าที่1ถึง50ทำแบบนี้นะ แบ่งเงินมาสัก 25% นะ เกมไปรอดแน่นอนนะครับผม ถ้าเอามัวแต่เอออย่างเดียวยังไงเกมก็ไม่รอดนะครับสำหรับตัว Legend วันนี้ที่ผมว่าจะเปิดซองราคาต่ำสุดอยู่ที่ 400 Matic นะครับ ก็เป็นเงินอยู่ที่ 370 ดอลลาร์นั่นแหละ ถ้าตีเป็นราคาปัจจุบัน โดยผมจะเปิดทั้งหมด 60 ซองนะครับ โดยซอง Legend ตัวแรกที่ผมจะเปิดก็คือ 43 ซอง เป็นซองที่มีโอกาสได้ Legend 0.1 นะครับ แต่มีโอกาสได้ Epic เท่ากันก็คือประมาณ 5% หรือว่า 4.9 นี่แหละ พอๆกันเลยนะครับกับซอง regen 17ซองของผมที่จะมีโอกาสเปิดได้ regen 1% แต่เดี๋ยวเรามาเปิด 43 ซองนี้ก่อนนะครับ ผมมั่นใจเลยรอบนี้นะ regen ออกแน่ๆ3ตัว 3 ตัวยังไงต้องมา เพื่อที่จะทำให้เราร่ำรวยขึ้นทีมเก่งขึ้นและเราจะไต่ไปสู่ ลีกของซีซั่น top 1ให้ได้นะครับเอาละไปลุ้นกันเลยตัวแรก เดี๋ยวเปิดไปเร็วๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ซองพวกนี้นะครับมันจะได้ตัวแร 100% นะครับ เอ้ยไม่ได้ 100% นี่ 90% โอกาสได้นะครับ 90% โอกาสได้ตัว Epic อยู่ที่ 4.99 ส่วนโอกาสได้ Regen 0.1 เปิดไปกี่ซองแล้ววะ ค้างๆหน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยากให้ทำคลิปอะไรครับเพื่อนๆก็สามารถบอกมาได้เนาะสำหรับเกม Desperado ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับสามารถสอบถามหรือดูตาม ตัว checklist โอ้ไม่มาเลยเว้ย ดูตาม เพลย์ลิสต์ ได้นะครับ บ้านบล็อกเชนทำไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ทำอัตราการคืนทุนให้ด้วยนะให้ดูนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดลงทุนแล้วอยู่ในแรงค์ไหน เฮ้ยอะไรเนี่ยไปกี่ซองแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ43นี่คือมันน่าจะได้ epic สัก8ตัวนะ และ regen สัก2ตัวนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยใจเริ่มไม่ดีว่ะ เฮ้ย epic ตัวแรกไม่มาเลยเนี่ย หรือว่ามันต้องกดแล้วดูวะ เฮ้ยไปกี่ซองแล้วเนี่ยเกือบ เฮ้ยเกือบ30ซอง ได้ไหมครับ เฮ้ยไม่ใช่ละ พ่อแก้วแม่แก้วขอสัก ตัวหนึ่งก่อน เป็นกำลังใจ regen มาเลยอะ โอเคมาแล้วหนึ่งตัว epic นะครับ โอเคตัวหนึ่งนะ โอ้โหมารัวๆครับ2ตัว regen เอ้ย2ตัวอยู่นะครับ ซองแบบ 0.1 นะ เฮ้ย ใจคอฉัน ไม่ดีเลย เฮ้ยฉันเก็บมา3เดือนเลยนะเว้ยโอเค3ตัว โอ้ยตายแล้วรู้งี้ไปเก็บ3เดือนเดือนละครั้งก็พอทำคลิป3ตัว จะหมดแล้วเหลืออีก10ซอง ฮะ เอาวะ ลดระดับจาก8ตัวขอ4ตัวกับ regen 1ก็ได้อะ ไม่เอา regen 3ละ ขอ regen 1อะของ่ายๆเลย regen 1และ epic อีกตัวหนึ่งอะพอละเนี่ยเหลืออีก6ซองเนี่ยแหละ regen มา โอ้โห เอ้ย เอ้ยใช่เปล่า3ตัวเอง โอ้ตายแล้วตาย แล้ว จบกันครับ EQ 43ซองลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ยตั้ง3เดือนได้ Epic 0นะครับ Regen 3อ่ะทีนี้มาซองแบบ Packaging 2บ้างนะครับโอกาสได้ Regen ถึง 1% นะครับ ยังหวัง Regen 3ตัวนะครับ ยังหวังอยู่17ซองเราไปดูกันดีกว่าว่า17ซองเราจะได้ Epic กี่ตัว และได้ Regen ขอ1ตัวก็ได้วะ ได้สัก1ตัวก็ยังดีนะครับไปดูกันเลย ก็ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับควรเก็บซองประมาณ10ซองกำลังดีเลยในการเปิดนะครับอย่าต่ำกว่านี้เลยโอกาสได้มันน้อยนะครับ ลุ้นสัก10ซองครับ ขออนุญาตดูนะครับ โอ้โห ขออนุญาตดูขอบนะครับเพราะว่าเวลามันได้รีเจนมันจะเป็นสีส้มผมอยากเห็นนะครับ มาแน่เว้ยคือผมมีรางไง เอ้ยมาแล้วอีกหนึ่งตัวโอ้โห epic เป็น4นะครับเป็น4แล้ว
Master, my master.
ตัวเดิมนะครับไม่เป็นไรเว้ย เอา11ตัวไปเลยก็ได้ Epic นะครับ ไม่ซีเรียส เหตุผลเพราะว่าถ้าได้11ตัวก็ถือว่าได้ regen 1ตัวนะครับ ถ้าใครสงสัยมันจะมีคลิปหนึ่ง ผมทำไว้นะครับได้ regen ฟรีแน่นอน 100% อันนี้กลับไปดูได้นะครับ โดยใช้ Epic นะครับไปแลกจากเมื่อก่อน7ตัวตอนนี้กลายเป็น Epic 11ตัวแล้วนะครับในการแลก ขอบมาไม่มาขอบส้มต้องมาแล้วเหลืออีก11ซอง มาครับมา ไม่มาไม่มาไม่เป็นไรซองหน้ามีแน่นอนนะครับ มา ไม่มาโอเคไม่มาเหลือ8 9ซอง Epic 4นะ จำไว้นะ4 60ซองได้4นะครับ โอกาส 5% มาครับโอ้ ตัวที่5ยังไม่แสงส้ม
Are you dazzled by my shining figure?
ได้ตัว ใหม่นะครับ ได้ตัวใหม่ของซีซั่นนี้นะครับเป็นเมืองใหม่ชื่อ เมืองกรีนแลนด์ มาครับซองมาไม่มา เอาเว้ยเหลือ โอ้ย7เว้ย มาแสงส้ม โอ้โหมาอีกแล้ว6ตัว เอาวะอย่างน้อยสุดนะครับ60ซอง
Merity 1.
ได้ Epic 6ตัวยิ้มไหมล่ะ60ซองได้6ตัวพอแล้วนะอันนั้นก็คือตกซองก็ 10% นะครับแต่จริงๆอ่ะซองละ 5% เองนะทีนี้ regen ครับต่อไป regen ต้องมาครับ เหลืออีก5ซองผมมั่นใจอยู่ใน5ซองนี้แหละ แล้วผมจะเอา6ตัวนั้นไปแลกนะครับไปแลก regen อีกตัวหนึ่งเป็น2ตัวว้าวางแผนไว้ครบเลย ดูดิซองตั้งเยอะตั้งแยะยังอุตส่าห์ไปกวาดตลาดให้เพื่อให้เกมมันเดินได้นะ เป็นคนใจบุญแค่ไหนนี่ผมเปิดซองผมนี่ส่งเข้าเกมก็ได้ไม่ต้องไปกวาดตลาดนะแต่อยากให้เกมไปต่อไง เฮ้ย ทองนโมแล้วเหลือ2ซอง ต้องมาแล้วแหละ ผมว่าซองนี้แหละเอาจริงๆแสงส้มมาแน่ๆ6ไม่ใช่ ซองสุดท้ายครับ รีเจนซองสุดท้ายครับ มันคือใช่ครับ โอเคครับ จบ ได้6ซอง 10% ตก 60 ซอง ได้ซองละ 5 เอาวะ ยังไงก็ดี ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ตอนนี้มองโลกในแง่บวก เดี๋ยว regen เดือนหน้าผมมาแน่ๆ เอาจริงๆ วันนี้ไม่เป็นไร 6 ตัวนะครับ บวกของเก่าอีก 2 ตัวผมมี 8 ตัวละ ผมเก็บอีก 1 2 3 อีกแค่ 3 ตัวเท่านั้น ผมก็จะได้ regen 100% ในเดือนหน้า เมื่อซอง Epic เมื่อซอง Legendary มาใน quest Premium และเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและพบกันใหม่ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณครับ